ไขมันพอกตับกินอะไรดีครับถึงจะช่วยทำให้ภาวะไขมันพอกตับนั้นหายดีได้ครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องไขมันพอกตับครับไขมันพอกตับกินอะไรดีครับถึงจะช่วยทำให้ภาวะไขมันพอกตับนั้นหายดีได้ครับแล้วผมบอกเลยว่าหายจริงๆนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารครับห้าชนิดที่จะช่วยทำให้ภาวะไขมันพอกตับไขมันเกาะตับของท่านดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับและบอกเลยว่าหาทานง่ายมากๆครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปค้นหาอะไรมากมายครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายครับส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับเรื่องของไขมันเกาะตับหรือไขมันพอกตับครับเป็นโรคที่คนไทยเป็นเยอะจริงๆและก็บอกเลยครับว่าอันตรายมากแต่บอกงี้ครับว่ามันหายได้นะชัดเจนนะมันหายได้ครับคืองี้ครับตอนแรกตับของเราเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ล้างสารพิษล้างสารพิษตับเนี่ยเราจะล้างสารพิษไปตลอดเลยซึ่งดีมากๆนะครับแต่ปัญหาคือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ตับของเราเนี่ยมีไขมันมาเกาะที่เรียกว่าไขมันเกาะตับเนี่ยสารพิษเนี่ยจะฝังอยู่ในตัวไขมันและจะทำให้เกิดอาการอักเสบของตับขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับในช่วงนี้บอกเลยนะครับว่านะครับสามารถรักษาได้นะครับสามารถรักษาได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับท่านปล่อยนะครับให้การอักเสบเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตับเกิดแผลเป็นขึ้นมานะครับเกิดพังผืดขึ้นมาพอพังผืดรวมตัวกันเยอะๆเกิดภาวะตับแข็งหรือที่เรียกว่า cirrhosis นี่ครับแบบนี้นะครับเป็นภาวะที่แก้ไขไม่ได้หรือเรียกว่า irreversible ซึ่งทำให้ถึงแก่ชีวิตได้อันตรายมากๆเลยครับหน้าที่ตับของเราเนี่ยนะครับมีสามอย่างใหญ่ๆนะครับหนึ่งนะครับคือกำจัดสารพิษอันนี้สำคัญมากถ้าตับไม่ดีเนี่ยมีสารอะไรเข้าไปในร่างกายเป็นสารพิษนะครับขับออกไม่ได้ถึงตายทีเดียวอันที่สองนะครับผลิตน้ำดีนะครับผลิตน้ำดีช่วยย่อยไขมันนะครับอันที่สามนะครับผลิตฮอร์โมนอันนี้สำคัญมากครับฮอร์โมนแบบเยอะมากๆหลายตัวมากที่ผลิตจากตับนะครับหรือมีส่วนนะครับถ้าเกิดตับไม่ดีฮอร์โมนพวกนี้ก็จะทำงานได้ไม่ดีเนี่ยมีเยอะมากๆและจะทำให้ร่างกายเราแย่มากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะต้องระมัดระวังนะครับสาเหตุของการที่เกิดไขมันพอกตับผมบอกเลยครับสาเหตุหลักคือเกิดจากการทานแป้งและน้ำตาลสูงเกินไปทำให้เกิดภาวะตับอักเสบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่ดีจากไหนน้ำตาลจากผลไม้น้ำตาลจากไหนก็ตามนะครับถ้าท่านทานมากเกินไปจะเกิดภาวะตับอักเสบแน่นอนและจะเริ่มเกิดไขมันเกาะตับมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนะครับวิธีการก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปหาอาหารมากินเพื่อแก้ภาวะนะครับ ไขมันเกาะตับเนี่ยท่านจะต้องรู้ว่านะครับการที่จะไม่ให้ทำไขมันเกาะตับเนี่ยต้องทำอะไรอันแรกเลยคือการทานอาหาร low carb diet แป้งต่ำน้ำตาลต่ำหรือ ketogenic diet แบบนี้ดีต่อสุขภาพตับมากๆอันที่สองครับการทำ intermittent fasting ทานสลับหยุดทานให้ตับได้พักผ่อนบ้างอันที่สามครับไม่ทานอะไรจุบจิบนะครับไม่ทาน snack ทานอาหารเป็นมื้อเป็นมื้อแบบนี้ตับก็จะได้พักผ่อนนั่นเองครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าตับเราเนี่ยเริ่มจะแย่แล้วนะครับซึ่งบอกตามตรงว่าน่ากลัวมากๆครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านมีอาการเนี่ยแปลว่าตับท่านเนี่ยเริ่มแย่มากๆแล้วเพราะถ้ามันมีแค่ไขมันมาเกาะเนี่ยบางทียังไม่มีอาการจะตรวจเจอจากการอัลตราซาวด์ประจำปีแล้วพบว่ามีไขมันมาเกาะตับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการเนี่ยแปลว่ามีบางส่วนของท่านเนี่ยมีเขาเรียกว่าภาวะตับแข็งไปบ้างแล้วนะครับเช่นมีตาเหลืองตัวเหลืองนะครับคันทั้งตัวคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าสมองต่างๆมีปัญหาคิดอะไรไม่ค่อยเข้าใจเบลอพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้อาการหนักบางคนมีอ้วกอาเจียนเป็นเลือดนะครับอันตรายจริงๆนะครับคราวนี้ครับเรามาดูกันว่าอาหารห้าชนิดที่จะช่วยลดภาวะไขมันเกาะตับนั้นมีอะไรบ้างครับอาหารชนิดที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยหาง่ายมากๆครับนั่นคือผักตระกูลกะหล่ำนั่นเองนะครับผักตระกูลกะหล่ำมีอะไรบ้างนะครับเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีผักกาดบรอกโคลีเคลนะครับมีเยอะมากเลยถามว่าทำไมครับในพวกผัก กะหล่ำพวกนี้นะครับผักตระกูลกะหล่ำเนี่ยจะมีสารนะครับที่ช่วยเขาเรียกว่า detoxify นะครับก็คือลดสารพิษที่มาเกาะตับนั่นเองนะครับและต้องบอกเลยครับว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นมากๆเลยครับในการที่จะลดการอักเสบของตับนะครับรวมทั้งผักกลุ่มตระกูลกะหล่ำเนี่ยเป็นผักที่มีแป้งต่ำนะครับแถมยังมีโปรตีนสูงมีวิตามินสูงนะครับดีต่อสุขภาพมากๆนะครับจะทำให้นะครับน้ำตาลในเลือดของท่านเนี่ยนะครับอยู่ในระดับปกตินะครับไม่สวิงไปสวิงมาไม่ทำให้ตับทำงานหนักรวมทั้งจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ดื้อต่ออินซูลินและตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีลดภาวะเบาหวานได้ดีลดความดันลดไขมันนะครับทำให้ร่างกายของท่านยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นนะครับอาหารชนิดแรกที่ผมแนะนำแบบสุดๆเลยนั่นก็คือผักตระกูลกะหล่ำนั่นเองครับจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีผักกาดบรอกโคลีเคลนะครับเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านสามารถเลือกทานได้ไม่ว่าจะนำมาต้มไม่ว่าจะนำมาผัดนะครับไม่ว่าจะนำมานึ่งนะครับก็ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นนั่นเองครับมาดูอาหารชนิดที่สองบ้างครับนั่นก็คือ extra virgin olive oil นะครับ หรือว่านะครับน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin เท่านั้นนะครับ น้ำมันมะกอกมีหลายแบบนะครับ มีแบบธรรมดา แบบ light แบบ extra virgin แบบ virgin หลากหลายแบบมากนะครับ ผมแนะนำแค่ extra virgin เท่านั้นนะครับ เพราะถือว่าเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะครับ ผ่านกระบวนการหรือผ่าน process ต่ำมากๆนะครับ มีโอเมก้าสามสูงมากๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว extra virgin นะครับ olive oil เนี่ยนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆ บางคนบอกว่า เอ้ย ไขมันเกาะตับแล้วกินน้ำมันเข้าไปอีก มันจะยิ่งไม่ไปเกาะตับเหรอ ผมบอกครับเป็นความเข้าใจผิดเยอะมากๆครับ ที่คิดว่าการทานไขมันทำให้ไขมันเกาะตับ ไม่ใช่เลยครับ การที่เกิดไขมันมาเกาะตับได้ เพราะการทานน้ำตาล ทานแป้งนะครับ เยอะเกินไปเกิดการอักเสบและเกิดไขมันมาเกาะตับนะครับ ไม่ใช่การทานไขมัน โดยเฉพาะไขมันจากธรรมชาติไขมันชั้นดี เช่น extra virgin olive oil เนี่ย ผมบอกเลยครับว่ามีประโยชน์มากๆ ตัว olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ มีโอเมก้าสามสูงนะครับ มีสารที่ช่วยละลายสารพิษที่ตับนะครับ ลดไขมันเกาะตับนะครับ รวมทั้งยังเร่งระบบเผาผลาญไขมันของร่างกายนะครับ ช่วยให้เผาไขมันส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว ไม่ว่าจะเป็นในหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นที่ตับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลอดเลือดไปเลี้ยงสมอง หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ ดังนั้นผมแนะนำเลยครับสำหรับเรื่องของ extra virgin olive oil นะครับ จะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับ รวมทั้งได้รับสารอาหารต่างๆที่ยอดเยี่ยมจากตัว extra virgin olive oil นะครับ แต่ต้องระมัดระวังอย่างนี้ครับ คือตัว extra virgin olive oil เนี่ยนะครับ มันมีปัญหาคือมันจุดเกิดควันมันต่ำ คือมันทนความร้อนได้ต่ำประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ไปทอดจนเกิดควันขโมงเลยแบบนี้ไม่ดีนะครับ จะเกิดการสารก่อมะเร็งแนะนำนะครับ ให้ใส่ในสลัด หรือว่าแนะนำนะครับ ให้ใส่ในซุปต่างๆ หลังจากที่ท่านต้มเสร็จแล้ว ไม่ใช่ไปใส่ตอนมันเดือดๆนะ แบบนั้นก็ไม่ดีนะครับ แบบนี้จะได้ประโยชน์จาก olive oil หรือน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin มากที่สุดนั่นเองครับ มาต่อกันที่นะครับอาหารชนิดที่สามครับ อันนี้ผมบอกเลยครับว่าก็หาง่ายในประเทศไทยสุดๆครับ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองครับ กระเทียมนะครับมีสารซัลเฟอร์ที่สูงนะครับ และตัวซัลเฟอร์นี่แหละครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่า detoxify สารพิษที่ตับ ก็คือทำให้สารพิษที่ตับนั้นลดลงนะครับ ยังไม่พอครับ ตัวกระเทียมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านของชาวไทยเลยนะครับ ใช้ในการลดการอักเสบต่างๆของร่างกายนะครับ และยังเป็น natural antibiotic หมายความว่าอะไรครับ เป็น เขาเรียกว่าสารที่ใช้ฆ่าเชื้อต่างๆตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสอะไรก็ตามนะครับตัวกระเทียมเนี่ยแหละครับจะมีส่วนช่วยลดความรุนแรงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆครับยังไม่พอครับตัวกระเทียมยังมีวิตามิน บี หนึ่ง นะครับที่สูงนะครับก็ได้ประโยชน์เข้าไปอีกครับและยังมีสาร antioxidant ต่างๆทั้งช่วยชะลอวัยและทำให้สุขภาพของท่านสมบูรณ์แข็งแรงดีด้วยครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันผมชอบทานมากๆแล้วก็มักจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆในคลาส Ketogenic Diet แล้วก็คลาสพิชิตระบบเผาผลาญนะครับทานกันนะครับนั่นก็คืออะโวคาโดนั่นเองนะครับตัวอะโวคาโดนะครับไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศของไทยนะครับราคาเท่าไหร่นะครับได้ผลดีเหมือนกันไม่แตกต่างนะครับช่วยในการที่จะทำให้ตับท่านดีขึ้นถามว่าช่วยยังไงนะครับต้องบอกครับว่าอะโวคาโดเนี่ยมีสารที่ชื่อว่ากลูตาไทโอนค่อนข้างสูงและสารตัวนี้แหละครับที่จะช่วยทำให้ตับของท่านดีขึ้นนะครับล้างสารพิษที่ตับของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมครับยังไม่พอครับตัวอะโวคาโดเนี่ยถือเป็นผลไม้นะครับที่มีแร่ธาตุต่างๆอย่างยอดเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมรวมทั้งยังมีไขมันชั้นดีจากธรรมชาตินะครับสูงมากๆเมื่อท่านทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยจะตอบสนองโดยการปรับเปลี่ยนระบบเผาผลาญให้เผาผลาญไขมันได้มากขึ้นครับดังนั้นแล้วไขมันที่อยู่ที่ตับไขมันที่อยู่ที่หลอดเลือดไขมันที่อยู่ตามส่วนต่างๆที่เราเอาออกได้ยากเนี่ยเมื่อร่างกายเราเผาผลาญไขมันเป็นนะครับจากการที่เราทานอะโวคาโดแล้วก็ทานแป้งต่ำนะครับทานน้ำตาลต่ำเช่น low carb diet หรือ ketogenic diet เนี่ยก็จะทำให้ภาวะตับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตับอักเสบหรือตับมีไขมันเกาะเนี่ยลดลงอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับมาต่อกันครับสำหรับอาหารชนิดที่ห้านะครับอาหารชนิดที่ห้าก็หาง่ายเหมือนกันครับนั่นก็คือเห็ดนั่นแหละครับเห็ดครับใช่ครับไม่ได้หายากเลยเห็ดเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าสรรพคุณเยอะมากๆครับไม่ว่าท่านจะทำไปนึ่งผัดต้มหรืออะไรก็ตามนะครับแต่อย่าไปชุบแป้งทอดแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ชุบแป้งทอดเนี่ยท่านจะได้แป้งแล้วก็จะได้น้ำมันที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะครับตัวเห็ดเนี่ยก็มีสารกลูตาไทโอนนะครับคล้ายคลึงกับตัวอะโวคาโดซึ่งตัวสารตัวนี้ก็จะทำให้ตับของท่านเนี่ยดีขึ้นล้างสารพิษที่ตับได้อย่างยอดเยี่ยมครับยังไม่พอครับเห็ดยังมีวิตามินดีที่สูงนะครับซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมแคลเซียมได้ดีกระดูกแข็งแรงครับรวมทั้งนะครับยังมีกากใยสูงระบบขับถ่ายดีโปรตีนก็สูงครับในกลุ่มที่เป็น ketogenic vegan หรือว่าเวแกนต่างๆนะครับก็สามารถทานเห็ดเพื่อเพิ่มโปรตีนเพิ่มสารอาหารต่างๆที่ยอดเยี่ยมให้กับร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้น ผมแนะนำเลยครับสำหรับเรื่องของการทานเห็ดนะครับวันหนึ่งเนี่ยสักถ้วยหนึ่งนะครับทานวันเว้นวันนะครับแค่นี้เราก็จะได้ทั้งวิตามินดีได้ทั้งสารกลูตาไทโอนนะครับได้ทั้งกากใยต่างๆรวมทั้งกับจะทำให้ตับของเรานั้นยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับและนี่ก็คืออาหาร ห้า ชนิดครับที่จะช่วยล้างสารพิษออกจากตับของท่านทำให้ตับของท่านนั้นเนี่ยห่างไกลจากคำว่าตับแข็งแบบมากๆเลยครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเรายอดเยี่ยมด้วยนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับอาหาร ห้า ชนิดนะครับที่จะช่วยล้างสารพิษจากตับของท่านที่จะช่วยแก้ภาวะไขมันเกาะตับของท่านนะครับผมบอกเลยครับว่ามีประโยชน์และหาทานง่ายมากๆครับ คือต้องบอกงี้ครับว่าตัวตับของเราเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างสารพิษนะครับการผลิตน้ำดีนะครับหรือว่าการสร้างฮอร์โมนต่างๆมากมายในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตับเราแย่ไปผมว่าชีวิตเราแย่แน่ๆดังนั้นครับระมัดระวังรักษาตับให้ดีครับเมื่อไหร่ที่ก็ตามนะครับที่ยังเป็นเขาเรียกว่าแค่ไขมันเกาะตับนะครับเราสามารถรักษาได้นะครับด้วยการทาน ketogenic diet ทาน low carb diet ทำ intermittent fasting และเลือกทานอาหาร ห้า อย่างที่ผมจะบอกให้ฟังเนี่ยก็จะทำให้อาการเขาเรียกว่าไขมันเกาะตับนั้นลดลงได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านปล่อยให้การอักเสบของตับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเกิดภาวะตับแข็งแบบนี้อะไรก็รักษาไม่ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะครับโอเคครับมาดู ห้า อาหารที่ผมแนะนำกันบ้างครับอาหารชนิดแรกนั่นก็คือพืชตระกูลกะหล่ำนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีผักกาดบรอกโคลีผักเคลครับพวกนี้เนี่ยมีสารที่ชื่อว่าซัลโฟลาเฟนนะครับสารซัลโฟลาเฟนเนี่ยนะครับจะช่วยล้างสารพิษที่ตับได้อย่างยอดเยี่ยมครับยังไม่พอครับพืชพวกนี้เนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าแป้งต่ำนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีภาวะดื้ออินซูลินต่ำลงนะครับตอบตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นนะครับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยก็จะไม่สวิงนะครับการอักเสบร่างในร่างกายต่างๆก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นผักชนิดนี้นะครับในตระกูลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับการดูแลสุขภาพสำหรับการควบคุมน้ำหนักสำหรับการรักษาโรคต่างๆและทำให้ชีวิตของเรายืนยาวนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองครับนั่นก็คือ extra virgin olive oil หรือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์แบบ extra virgin ผมแนะนำ extra virgin เท่านั้นนะครับเพราะว่าถือว่าผ่านกรรมวิธีน้อยมากมีโอเมก้าสามสูงมีโอเมก้าหกต่ำนะครับดีต่อสุขภาพแบบสุดๆนะครับตัว extra virgin olive oil เนี่ยนะครับก็จะทำให้ตับของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำงานได้ดียิ่งขึ้นร่างกายของเราเนี่ยเมื่อรับพวกน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพไปเนี่ยจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานร่างกายของเราจะเริ่มเผาผลาญไขมันเป็นเขาจะเผาผลาญไขมันที่ตับเผาผลาญไขมันที่หลอดเลือดนะครับ มาใช้งาน ดังนั้นไขมันที่เกาะตับจึงลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นผมแนะนำเลยครับสำหรับเรื่องของ extra virgin olive oil ซึ่งจะช่วยทำให้สุขภาพของท่านโดยรวมนั้นดีขึ้นมาก ไม่ใช่แค่เฉพาะตับอย่างเดียวนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สามครับ อันนี้ก็หาง่ายครับ นั่นก็คือกระเทียมครับ กระเทียมมีสารที่ชื่อว่าซัลเฟอร์เนี่ยค่อนข้างสูง และตัวซัลเฟอร์เนี่ยจะช่วยนะครับลดสารพิษที่ตับได้อย่างดีนะครับ ลดการอักเสบต่างๆ ยังไม่พอครับ ตัวกระเทียมเนี่ยยังมีความสามารถที่เขาเรียกว่า natural antibiotic คือเป็นยาฆ่าเชื้อตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อรานะครับ เชื้อไวรัสอะไรพวกนี้ ตัวกระเทียมเนี่ยก็จะช่วยลดความรุนแรงเวลาเราติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นกระเทียมเนี่ยมีประโยชน์มากทั้งกับตับและกับสุขภาพโดยรวมของเรานั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่กันบ้างครับ อันนี้ผมชอบทานมากๆ นั่นก็คืออะโวคาโดครับ ตัวอะโวคาโดนะครับมีสารที่ชื่อว่ากลูตาไทโอนสูงมากๆ และตัวกลูตาไทโอนเนี่ยแหละครับจะช่วยล้างสารพิษที่ตับได้เป็นอย่างดีครับ ยังไม่พอครับ ตัวอะโวคาโดมีแมกนีเซียมสูง โพแทสเซียมสูง สารอาหารต่างๆเยอะมากๆ รวมทั้งมีไขมันชั้นดีครับ ทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันใช้มาเป็นพลังงาน ล้างไขมันจากตับได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆครับ ชาว ketogenic ชาว low carb diet นะครับ นักเรียนในคอร์สของผมเป็นพันคนนะครับ ชอบกันมากอะโวคาโด แล้วตอนนี้สุขภาพดีน้ำหนักลดกันแบบสุดๆ ทุกๆคนครับ ลุยกันแบบเต็มที่เลยครับ และอร่อยด้วย จะของไทยก็ได้นะฮะ ของต่างประเทศก็ทานได้เหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายครับ อันที่ห้าครับ นั่นก็คือเห็ดครับ ใช่ครับ เห็ดนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาอะไรยากเย็นหรอกครับ ตัวเห็ดเนี่ยนะครับก็มีสารกลูตาไทโอนสูงเหมือนตัวอะโวคาโดเลยครับ ยังไม่พอครับ ตัวเห็ดยังมีวิตามินดีที่สูง วิตามินดีสำคัญมากๆนะครับ ถ้าท่านมีวิตามินดีต่ำนะครับ ท่านจะดูดซึมแคลเซียมได้ต่ำ ซึ่งจะทำให้ท่านกระดูกเปราะและกระดูกหักง่าย ดังนั้นการทานเห็ดไม่ว่าจะได้สารกลูตาไทโอน ได้วิตามินดี ได้กากใยนะครับ รวมทั้งยังมีโปรตีนที่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพท่านสมบูรณ์แข็งแรงดีแบบสุดๆนั่นเองครับ และนี่ก็คืออาหาร ห้า ชนิดครับที่จะช่วยล้างสารพิษออกจากตับของท่านลดภาวะการที่มีไขมันเกาะตับได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ